ปลูกมะลิครับ แต่ว่ารายได้ที่หลังจากการใช้เนี่ยเพิ่มมากกว่า 10 เท่า เป็นใครไปไม่ได้นะครับเกษตรกรผู้ปลูกมะลิที่บรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับปลูกมะลิเห็นบอกว่าปลูกมาหลายปีอยู่เนาะ
ก็ปลูกมาหลายปีแล้ว
ก็เกือบ10 ปีแล้วนะฮะ
ครับประมาณ
พื้นที่ปลูกมะลิจำนวนประมาณเท่าไหร่ครับสองแปลงที่รวมกันนี้
ถ้าสองแปลงรวมๆกันก็
ประมาณ 2 งาน
ประมาณ สองงานกว่า
ก่อนที่จะรู้จักโฟทีเนี่ย เห็นบอกว่ามะลิเก็บได้ไม่เยอะ ตอนนั้นเก็บได้เท่าไหร่ครับ
ได้โลนึง2 โลอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
อันนี้เก็บยังไงวันหนึ่งหรือยังไง
วันหนึ่งต่อ1 วัน
ประมาณหนึ่งวัน ที่ดกมากจริงๆก็ประมาณ5 โลส่วนมากนะ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยประสบปัญหาก็คือมันร้อน
โล
มันเก็บได้แค่โลกว่า ก็เลยติดต่อนะครับ ทางตัวแทนเอาตัวนี้มาก่อนเลย
อ่า
ตั้งแต่เมื่อเกือบ2 เดือนที่แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็นี้มาคู่กัน
อ่าตอน
แล้ว ผสมตามที่บอกเนี่ยฉีดเยอะไหม
ถังละ1 ช้อน
หนึ่งช้อนเนี่ยเนาะ
หนึ่งช้อน
อ่า
20 ลิตรใช้ช้อนหนึ่ง
อ่าแล้วทีเนี้ย
แล้วตัวเนี้ยใช้เยอะไหม
เนี่ย2 ซีซีครึ่ง
อ๋อ2 ซีซีครึ่งตามสูตร แล้วหลังจากฉีดไปแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงไงบ้างครับ
มันดกขึ้นอ่ะสูงสุดเนี่ยมันได้ถึง15โล
เก็บลูก
หลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยมันค่อยๆขยับขึ้นใช่ไหมฮะ
มันค่อยๆขยับขึ้นมันขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ
โลหนึ่งเป็น 2 โล
หมายถึงเป็น 2 โล3 โล
แต่ของพี่หอมก็คือฉีดทุก 7-10 วันฉีดครั้งหนึ่งใช่ไหม
ก็นั่นบางที
ถ้ามันมีเวลาที่ก็ไม่ซื้อก็ไม่ถึง
ก็ไม่ถึง ทีก็5 วันบางทีก็7 วัน
คือเราสะดวกช่วงไหนเช้ามืดเราก็ฉีดเลย
ใช่
ใช่
จังหวะ
อ๋อ ก็ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยเห็นบอกว่าตัวเลขเปลี่ยนเลยใช่ไหมจากโลหนึ่ง
จากโลหนึ่ง2โล
เพิ่มมาสูงสุดเป็นกี่กิโลนะฮะ
มัน
15
เคยได้ขนาดนี้มาก่อนไหม
ไม่เคย
ความเปลี่ยนแปลงหลังจาก ฉีดไปแล้วเนี่ยไอเรื่องแมลงมันไม่เข้าเนี่ยจริงป่ะ
ที่พิสูจน์ได้จริงๆก็คือพวกลายแดงเมื่อก่อนนี้ถ้าเราเก็บให้ได้2 โล3 โล5 โลนะพอเทมะลิออกปุ๊บลายแดงจะติดกระป๋องอยู่เป็นชัดแดงพอแดงมากๆชักจะไม่ไหวแล้ว
มันเป็นปัญหาที่ดอกไม่สวย
ดอกคราวนี้ไม่สวยมันก็ดอกก็จะหดจะคอย่นไป
ขอย่น
คอแห้งไปอะไรเงี้ยทีนี้ไปที่ปรากฏจริงๆลายแดงไม่มี
ปัญหาเรื่องเพี้ยเรื่องไรไม่เข้า
เรื่องเพี้ยเรื่องลายแดงหายไม่มีขึ้นพิสูจน์ได้จริงๆก็ได้
อันนี้คือความประทับใจหลังจากการใช้เพียงแค่เดือนเดียว
หลัง ใช่
รายได้เพิ่มขึ้นไหม
เพิ่ม
ใช้มามันก็ได้ผลนะใช้แล้วมันดีอย่างน้อย
มีน้อย
ที่พูดประกันได้คือลายแดงไม่มีแน่นอนเพราะให้น้ำหลายทีแล้วลายแดงไม่เคยมีเลย
ผลผลิตเพิ่มขึ้น
นะ ใช่พี่น้องที่ทำมาเรียลองทดลองใช้ดูแล้วจะเห็นผล
มี
เหมือนกับที่ลุงหอมใช้แล้วได้ผลนะครับก็บรรพตพิสัยนครสวรรค์นะครับวันนี้ทีมงาน
ครับ
4T นะครับได้เดินทางมาพบกับคุณพี่2ท่าน
เป็นอย่างนั้น
แล้วก็ประสบผลสำเร็จจากการใช้บูสเตอร์แล้วก็ 4T ในสวนมะลิผลผลิตเพิ่มขึ้นไม่ใช่เพียงแค่ 100% นะครับมากกว่า 4-5 เท่าตัวนะครับจากโลเศษกลายเป็น 15 กิโลภายใน 1 เดือนก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับรวมทั้งมะลิ รายได้เป็นของเกษตรกรผลผลิตเป็นของท่าน
แต่เห็นกันจริงๆยอมรับ
ตัดสินใจเลือกใช้ 4T และบูสเตอร์ จากทีมงานเกษตร 4T นะครับขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ